เป็นเรื่องอธิบายของ กฎแรงเอื้อม ของดาวบางดวง ที่ทำให้สามารถส่งกระแสถึงกันได้อีก เช่นดาวเสาร์นั้นจะมีแรงเอื้อมไปยังราศีที่3และราศีที่10ของตน ดาวอังคาร จะมีแรงเอื้อมไปยังราศีที่4และ8ของตน นี่เป็นกฎพิเศษที่จะใช้นอกเหนือไปจากกฎแรงเอื้อมอื่นๆ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์และดาวอังคารนั้นจะส่งกระแสไปถึงดาวที่อยู่ในราศีตามเกณฑ์ที่ว่านี้ ได้ก็จริง แต่ดาวที่อยู่ในราศีแรงเอื้อมของดาวเสาร์และดาวอังคารก็ไม่อาจจะส่งกระแสและอิทธิพลของตนมาดาวทั้งสองนี้ได้เลย คือดาวที่มีแรงเอื้อม ส่งไปได้เพียงข้างเดียวเท่านั้น กระแสสัมพันธ์ของดาวที่ส่งไปถึงกันนั้นแท้แล้วก็คือ มันจะส่งสภาวะในตัวของมันไปยังดาวนั้นๆนั่นเอง เช่นในตัวของดาวที่ส่งนั้น มีหน้าที่อย่างไรให้คุณหรือให้โทษ มันก็จะส่งคุณโทษของมันนั่นแหละไปให้ดาวนั้น เช่นดาวราพะก็ส่งกระแสไปถึงดาวตนุรักษ์ ก็เท่ากับว่าได้ส่งลาภ ไปให้ตัวเจ้าชะตา หรือดาวมรณะส่งกระแสไปยังดาวกระดุมพระ ก็คือทำให้การเงินต้องสูญไปหรือมีรายจ่ายเกิดขึ้นนั่นแหละ เอาหน้าที่ของดาวผสมกันแล้วก็จะอ่านเป็นคำพยากรณ์ออกมาได้